ผมว่านะ ไม่ออกขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ไม่
คำเตือน รายการนี้มีคำพูดที่หยาบคาย เด็กๆที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ตัวฉันนี่มีนามว่าเจสซี่ แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่เหรอ ฉันกำลังมายืนสวยและอาบแสงพระอาทิตย์ยามจะตกดิน และกำลังเออระเหยกับการเดินระหว่างทาง แล้วก็วิ่งไปแล้วก็เดิน เอออากาศวันนี้มันช่างบริสุทธิ์จริงๆ มีเศษถุงพลาสติกเต็มท้องถนน มันใช่ไหมเนี่ย เอ้ยหลบทางหน่อย สวัสดีพ่อหนุ่ม นี่มันไส้อะตุยทอง ทำไมเจ้าถึงไปนอนกลางถนนนะ โอ้โอ้โหยเหยียบหน้า อืม ขอเลิกอาวุธแป๊บ ไม่ได้เล่นนาน เอาแหละ เอาแหละ แล้วถ้าใครคิดที่จะมาฆ่า จะมาซ่ากับเจสซี่ <laughs> มันต้องเจออย่างนี้ ใครที่ทำให้เจสซี่เสียใจ มันจะต้องบรรลัยไปในพริบตา โอ้เจ้า โอ้ยไม่นะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เกือบโดนรถเมล์เฉี่ยวซะแล้ว ยิงเข้าไป อืมอืมมันต้องอย่างนั้น บนเส้นทางของฉันนี่ไม่ได้มาง่ายๆนะ ถ้าหากว่าทำผิดพลาดอะไรไป มันอาจหมายถึงชีวิต จะได้ทำผิดกฎหมายมากมาย นั่นคือการระเบิดรถตำรวจ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ที่ไล่ตามมาอย่างไม่หยุดยั้ง และฉันกำลังหาเอ่อ อาร์ พี จี อยู่ จะสอยมันยังไง ทำไมระบบเป็นอย่างนี้เนี่ย อ้อย ไม่นะ มันไม่ล็อกเป้าให้วะเนี่ย แต่ฉันก็ไม่ย่อท้อ หลบหลังรถตำรวจแป๊บนึง หาฮอก่อน ฮอมันหายไปไหนเนี่ย หายไปไหนวะ เมื่อกี้ยังยิงอยู่เลยแป๊บแบบโอเค ไปปรับมาแล้ว ล็อกเป้าเรียบร้อย นี่ แต่ล็อกเป้ามันเสียอย่างหนึ่ง มันยิงตัดหน้าไม่ได้ เอารีบกิน นี่ จัดเข้าไปถือว่าแจ่ม ระเบิดไปให้เป็นผุยผง หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน เอารีบกิน เอ้ย ภาพมันสวยกว่าเดิม และขอเตือนน้องๆหนูๆว่าอย่าทำไม่ดีหรือทำผิดกฎหมายไม่งั้นท่านจะโดนตำรวจและทหารมารายล้อมจนถึงที่โอ้โหไม่นะอืมอืมอืมชีวิตนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีอ้าว โอ้โอ้อุ้ย อืมเรื่องจริงรูเป็นพุนหมดแล้วเนี่ย ตัวพุนหมดแล้วมั้ง โอ้โหโหโหมาชินกัน ไม่นะจะตายแล้วเอ้ย และสุดท้ายเราก็จะจบไม่สวยใช่ไหม ใช่แล้วเราจะจบไม่สวย เออ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Gangsta Vegas นะฮะเอ่อก็ตอนนี้ก็ได้อยู่กับเจสซี่นะ เจสซี่ฮะ เดี๋ยว ยังไม่ทันทำอะไรเลย อะไรกันล่ะเนี่ยเอ้ยทำไมมันถึง มีตำรวจขึ้นมาหาเรา ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ จะบ้าเอ้ย นี่ นี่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 โอ้ย วัดตำรุน ชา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  เตะนี่ ชาอุ้ยหืม อุ้ยรถสวยรถสวยท่านผู้ชม เดินสิครับเดิน แล้วไปแล้ว ตำรวจสองดาวเลยสมาชิกเจสซี่ เอ่อ ไม่รู้สิ <laughs> อืมไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไปแล้ว เชียว เปิดตัวด้วยกัน ขโมยรถคันนี้ให้ได้โอ้โห มีการสั่นสะเทือนด้วย
Something on your floor that you need taken care of?
รู้สึกว่าไม่เล่นนานเนี่ยภาพมันจะสวยขึ้นหรือเปล่านะ
Says, don't worry about it. No matter what the problem,
อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ ไอ้ชะ
it up like it was never there.
เหินฟ้าไอ้นี่ช้อนเสยเขาเรียกว่าเสย
About it.
เขาวิ่ง กำแพงนู้นไปอืม
Just give us a call and a couple of fellows will drop by.
ข้ามกำแพงเลย <laughs> ฮ่าฮ่า
Bada boom, good to go.
ไปแล้วเว้ยอาช
On the spot, out of your hair in no time.
ี
And with prices so low, you can't refuse.
แล้ว คือคือคือเออเออเอออะอะ อื
Uncle Vito's Carpets and Cleaning.
ม
You didn't see nothing.
Okay, rockers, it's the time of day when we hit the phones and take calls from you,
เห็นพี่ เงียบไปต้อง ขออภัยด้วย กำลังอินเกม อยู่นะเออ ใช้สมาธิใน การเล่นเกม
our loyal listeners.
เฮ้ยมันมากันเยอะเหลือเกิน
Let's see what sick things are happening in your minds.
นะ ว่าแต่ว่าท่านผู้ชมคิดว่ารถคันนี้ มันชื่อว่าอะไรเนี่ยฮะ
Hey, you're on the night. What's happening?
รถกระป๋อง <laughs> มันมีไอพ่นเต็มข้างหลังเลย เราโดนตำรวจไล่ล่าเต็มที่เลยนะครับตอน นี้
That's one viewpoint, but I think it's more complicated than that.
เราจะ หลุดไปจาก
I guess at its core, it's all about trends.
ที่นี้ได้หรือ ไม่อือหือ
Thrash metal used to be a force to be reckoned with on the airwaves, a combination of oversaturation,
มันยังมา เรื่อยๆ เฮ้ย โอ้โห ข้ามฝั่งค้ามนุษย์อยู่ โอ้ยทำไป ได้
hunger for the next big thing forced new artists to expand their horizons.
ให้เสียงภาษาไทย โดยช่างสมุท <laughs> ใช่เหรอ
You could say that it all went the way of punk or prog rock.
เอ อ นี่
It's all about the free market, right?
ลิฟไซต์อื้อ
Uh, uh, yeah. Hey, uh,
ถ้าใครมีปัญหา ทางด้านปัสสาวะ
you don't want to punish me for not understanding the free market, do you?
นี่ก็ระวังด้วยนะเพราะว่า พี่ชอบขับ
God damn it!
รถโฉบเฉี่ยวแล้วเดี๋ยว
I'm a D J now.
เยี่ยวมันจะราด
Do you hear me, worm?
เอานะจ๊ะ อาจารย์ อืม
Now say you're sorry, or I'll beat you until you see the double.
อุ้ย อุ้ย เข้าบ้านเขาแมว
Yes, mistress. Sorry, mistress.
เฮ้ย
You want to call me and talk about rock music, then do it.
ไอ ผมรู้สึกว่านี่มันจะ
But if not, stay off my phone.
ขโมยรถยากกว่าเดิมหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บตำรวจมันก็ตามเจอ เห็นไหมมันอยู่ทั่วทุกหย่อมหญ้าจริงๆ ไม่มองยากจังวะอืมช้อนไปเลย ไปไหนไปกันมา ไปใต้สะพาน <laughs> สะพานน้อยๆมันตามหลังมาแล้วมาให้ มาเลยมา เอ็งก็ตามมาให้ทันสิจ้า เข้าสนามบินเข้าสนามบินเข้าสนามบินอืม โอ้โหแมป อืมต้นไม้หักเลยทีเดียวเชียว โอ้โหโอ้ย เอาเชอะอ้าวอ้าวอ้าวเข้าไปแล้ว โอ้ย มันจะเห็นเราไหม โอ้มันยังเห็นอีกเยอะ ยังเห็นอีกเลยเย้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเส้นทางมอเตอร์ครอส ขับรถหลบหนีบริเวณเอ้ยเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมันจะตามมาอีกเหรอ ไปแล้วครับท่านผู้ชมเอาใจช่วยด้วยจะตกน้ำตายไหมเนี่ยน้ำหรือเปล่าวะใช่น้ำนี่มันคือน้ำ อ่ะฮะอ่ะฮะ จริงๆก็ตามไม่ทัน เฮ้ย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 หรือว่าเราจะได้ที่หลบหนี ที่ใหม่ อาจเป็นไม่ได้ข้างกำแพงหลบข้างกำแพง เงียบๆเอาไว้ เงียบไว้ท่านผู้ชม ผมว่ามันคงจะไม่เห็นเราเงียบไว้ มันตามใกล้มาแล้วตำรวจอะไรวะ โอ้ยเห็น เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ยังตามมาได้อีกนะเออเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นแมป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะตามมาได้ไหม ค่อยๆค่อยๆกระดิบกระดิบทีละนิดทีละนิด มันตามมาแล้วเออปึ๊บทีละนิดทีละนิด ทีละนิดกระชิดกระจ้อยลอยอ้อยอ้อยเฮ้ยพูดอะไรของกูเนี่ย เออเออเออ ค่อยๆไปอเด็ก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  หนีพ้นไหมเนี่ย พ้นเถอะนา yes ใช่มันต้องอย่างนี้แหละโอ้โห รถก็สปอนมาทันทีหลังจากที่เราได้ขโมยรถสำเร็จนะฮะท่านผู้ชม อืม โอ้โหเรามีรถสุดสวยอืมขับเบียดแท็กซี่มันไส้นี่ เอเอ มีอะไรนะเออมีรถนี่รถนี่ ช่างมันเถอะปล่อยมันเถอะ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ของรางวัลก็ไปจัดการสังหารมันซะ <laughs> ไอ้กระเป๋าส้มเมื่อกี้ แต่นี้เดี๋ยวผมอุ้ย เห็นไหมท่านผู้ชม อะไรอยู่ในแผนที่ เดี๋ยวพาไปชมรถก่อนแล้วกันไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้มอง โอเคปะ โอ้ย มันจะรู้โอ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ว่านะ ว่านะ ไม่เอาขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไม่ ไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ย ไม่นะไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นขึ้นขึ้นอย่าลง ไอ้บ้า <laughs> ไม่นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ไอ้รถฉันไม่กูสาหนีมาได้ ขึ้นมาเดี๋ยวโว้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา บอยขึ้นมาโอ้ขึ้นมาโอ้คุณระเบิดทิ้งแม่งเลยนะ หมดทิ้งแม่งเลยนะ ไม่ หายไปไหนแล้วโอ้ รถหาย เดี๋ยวบอกนะเสียไปแล้ว อุตส่าห์จะไปขายซะหน่อยเถอะ ไม่ รถหายไปเลยในแผนที่มันหายไปไหนวะแล้วไอ้รถสวยคันนั้นน่ะ เอ้ยโอ้โหเออจะงุดหงิดงุดหงิด งุดหงิด สู้เหรอสู้เหรอโอ้โห พบศพชายไม่ทราบชื่อโอ้ย ท่านเป็นใครล่ะน่ะไปนอนเล่นกลางถนนทำไมโอ้ อ๋อสว่างขึ้นมาทันทีสบายตาสักหน่อย มา ออกมาจากรถเดี๋ยวนี้ฉันต้องการรถ นี่ ก็เป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชม
Hello, Arnie. How are you?
Not good. I heard you earlier
แล้ว
crap and telling the pony car community out there
โอ้ท่านผู้ชมเสียดายมากเลยอุตส่าห์จะไปพาท่านผู้ชมไปดูรถนะ เฮ้ย
And that is the best way to deal with that.
I'm not done. Can I finish?
ไปร้านค้าซิตอนนี้ร้านค้ามีให้ดู
Go ahead, Arnie.
The best way to strip a box paint job, like if you got some orange peeling happening.
ช็อป คุณอยู่ใน ยานพาหนะโอ้โหโอเคลงก็ได้อะ มีอะไรซื้อ อุ้ยขออภัยครับท่านผู้ชม อืม ปืนนี้ราคาหนึ่งแสนเหรอ โอ้ ห้าร้อยเพชรเชียว ว้าว มีรถคันนี้ด้วยท่านผู้ชม ผมเก็บเงินไว้ทำภารกิจนะ <laughs> ไม่อยากเสียเงิน เดี๋ยวไปดูร้านเบอร์เกอร์ดิ เบอร์เกอร์มีอะไรกิน หิวหิวหิวตอนนี้หิวมากเลย เออ ไปเข้าไปข้างใน มันน่าจะมีการสมัครงานและทำงานข้างในนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมว่าไหม เอ๊ะผมก็ว่าอย่างนั้นแหละนะ <laughs> คุยกับใครเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เกะกะขวางทาง อันนี้ก็จะเป็นสภาพของโรงครัวนะครับท่านผู้ชม โอ้โห มีมีดปังตอด้วย อ๋อ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ นี่คืออะไรเนี่ย ฮะ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ให้หลบ หลบใคร นายยืนมองอะไรกันน่ะ มองอะไรกัน มองอะไร เอ้ย ออกไปหน่อย โอ้ย ขวางทาง อืม ขวางทางนักใช่ไหม โอ้โห ทีเดียวสลบ อือหือ เอ๊ะ ว่าแต่ว่าจะมีตำรวจมาจับเราไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม ตอนนี้ไปอัปเกรดรถดาวไง ตำรวจมันจะมาไหมเนี่ย แต่มีอะไรแดงๆอยู่ข้างนอกก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ แดงๆนะเห็นไหมในแผนที่เนี่ย มันคืออะไรนะแดงๆ โอ้ นี่คือ แผนที่ของร้านเบอร์เกอร์เหรอ ร้านอาหารตามสั่ง เออ ใช่ป่ะ เออ ใช่ก็ใช่ป่ะ ท่านผู้ชมว่าภาพมันสวยขึ้นไหม ผมว่าสวยขึ้นนะ เออ เออ บังอาจ บังอาจ กลับมานี่ ปะโถ กลับมานี่ โอ้ย เฮ้ย ลืมไป อยู่กลางถนน เดี๋ยวโดนรถชน เข้า เข้าหน่อย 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 โอ้โห ขับรถอะไรกันขนาดนั้นน่ะ รีบไปไหน เฮ้ย รถอะไรอ่ะ เฮ้ย เปิดไม่ทัน โอ้ รถสีแดงตอนนี้ยังเป็นรถซอมบี้อยู่แล้วเนี่ย โอ้โห เสยดากลอย เหินฟ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ พบศพชายไม่ทราบชื่อ โอ้ ขอบคุณสำหรับไบเกอร์ อ่า ไปดีกว่า ปึ้ง โอ้ย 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 วัน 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 มาแล้ว ไอ้ เออ เออ จืบ เออ เออ เรามาทำอะไรกันครับครับเนี่ยโอ้ยลิ้นพันกัน ตอนนี้เรามาทำอะไรกันครับท่านผู้ชม เรามาขับรถเล่นกันใช่ไหมเออ แต่พูดถึงภาพมันก็สวยขึ้นมันก็เล่นสนุกดีนะเกม Gangstar แต่มันเสียยากมันเล่นกับเพื่อนไม่ได้โธ่ ไม่เห็นหรือไงนางฟ้ากำลังบินมา <laughs> เฮ้ย ฉันมีอะไรจะบอกเธอ I love you จุ๊บจุ๊บ ยิงไม่โดนยิงไม่โดน โอ้ ตายอีกแล้ว ก็อยากจะป่วนให้มันหลุดโลก อืม โอ้ยเอ้า ตายแบบโง่ๆ สงสารน้องเจสซี่สุดๆโอเค ก็ หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกในการรับชมครั้งนี้นะก็ห่างหายกันไปนานกับเกม Gangsta four Vegas หากว่าท่านผู้ชมชอบอยากให้เล่นเกมนี้เรื่อยๆก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอสักสิบไลค์จะขอบคุณมากๆเลยแล้วท่านผู้ชมท่านใดอยากจะให้กำลังใจอย่างหนึ่งคือคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะอย่างเช่น เอฟ ซี People อะไรอย่างนี้ก็ได้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเอ่อไม่รู้ว่าจะพิมพ์อะไรนะอ่าอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนท่านผู้ชมจะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับ จากที่ผมได้อัดคลิปลงนะฮะเอ้ย นี่นี่นี่ สำหรับวันนี้ see you next time ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับเอ้ย โอ้ย ตำรวจตำรวจรังแกประชาชนเตะมั่งขาเนี่ย เอาเหรอ จะเอาเหรอโอ้ยชะ นี่ กระโดดทีเป็นไงล่ะ บายบายจ้าขอให้มีความสุขนะครับ นี่ชะ นี่ อืม อาชะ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  โอ้ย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 